หน่วยการเรียนรู้ที่ เจ็ด การใช้สระโอ วันนี้นะคะ เราจะมาฟังนิทานเกี่ยวกับสระโอค่ะ เรื่องแมวกับฝูงหนูที่หิวโซ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนฟังเพื่อจับใจความและสังเกตคำที่ผสมด้วยสระโอค่ะ เจ้าของบ้านหลังหนึ่ง รู้สึกรำคาญเป็นอย่างมาก เพราะถูกหนูรบกวนอยู่ตลอดเวลา พวกมันจะกัดแทะของทุกอย่างในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือข้าวของต่างๆ เจ้าของบ้านจึงไปหาแมวมาเลี้ยง ทำให้พวกหนูไม่กล้าออกไปหาอาหาร ต้องอยู่ในรูตลอดเวลา จนหิวโซกันไปหมด หนูต่างก็หาวิธีที่จะแก้ปัญหา มีหนูหนุ่มตัวหนึ่ง แนะนำว่า ควรจะนำกระพวนไปผูกที่คอแมว เพื่อจะได้รู้ว่าแมวอยู่ที่ไหน พวกหนูจะได้รู้ตัวเวลาออกไปข้างนอก แต่ก็ไม่มีหนูตัวใดกล้านำกระพวนไปผูกคอแมว ฝูงหนูจึงต้องหิวโซต่อไปค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะ ฟังนิทานเรื่องสระโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ นะคะ หน้าที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ ตอบคำถามจากเนื้อเรื่องนะคะ ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องแมวกับฝูงหนูที่หิวโซ แล้วเขียนเลขหนึ่งถึงหกในช่องว่าง เรียงลำดับภาพตามเรื่องนะคะ นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์จากที่นักเรียนฟังนิทานนะคะ เรียงลำดับเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์ใดเกิดเป็นลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งค่ะ ฝูงหนูหิวโซนะคะ เรียนดูรูปประกอบค่ะ นักเรียนใส่เลขหนึ่งค่ะ นะคะ ฝูงหนูหิวโซมารุมกินอาหารนะคะ เหตุการณ์ที่สองค่ะ นะคะ เจ้าของบ้านนะคะ มาเห็นบ้านสกปรกเลอะเทอะตกใจ เป็นเหตุการณ์ที่สองนักเรียนใส่เลขสองค่ะ ให้นักเรียนใช้เลขไทยนะคะ เหตุการณ์ที่สาม สี่ ห้า หก ให้นักเรียนเรียงลำดับเองค่ะ เดี๋ยวนักเรียนย้อนกลับมาทำทีหลังนะคะ เปิดไปหน้าที่ สี่สิบสอง ค่ะคำชี้แจงค่ะ สระโอตัวโตช่วยกันดูแลต้นข้าวโพด ใช้สีหรือดินสอลากตามเส้นประ แล้วนับซิว่ามีสระโอกี่ตัวนะคะ นักเรียนเขียนสระโอค่ะ ตามรอยประนะคะ วิธีการเขียนสระโอค่ะ เขียนจากหัวด้านล่างนะคะ ขึ้นข้างบนค่ะ นักเรียนอย่ายกดินสอนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนสระโอครบทุกตัวแล้วให้นักเรียนนับค่ะว่ามีสระโอทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนย้อนกลับมาทำทีหลังได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันค่ะ นอ โอ โน บอ โอ โบ ตอ โอ โต ลอ โอ โล ไม้เอก โล ตอ โอ โต ไม้โท โต้ ยอ โอ งอ โยง รอ โอ คอ โรค จอ โอ รอ โจร ดอ โอ งอ โดง ไม้เอก โด่ง นอ โอ ตอ โหนด ไม้โท โน้ต ผอ ลอ โอ โผไม้เอก โผล่ พอ รอ โอ งอ โพรง คอ ลอ โอ นอ โครน คอ รอ โอ มอ โครม กอ รอ โอ ถอ โกรธ อันนี้ให้นักเรียนสะกดในใจนะคะ แล้วอ่านเป็นคำค่ะ ตา โต โก้ ดี โม โห โม โห โร ตี จิงโจ้โล้สำเภา ลิงห้อยโหน โยนลูกโป่ง ค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูหน้าที่ สี่สิบสาม ค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนทำไม่ทันนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนย้อนกลับไปทำทีหลังได้ค่ะ ข้อหน้าที่ สี่สิบสาม ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนเติมสระโอ แล้วฝึกอ่านคำ นักเรียนเติมสระโอทุกข้อเลยค่ะ รูปแรกนะคะ แตงโมค่ะ นักเรียนเติมสระโอในช่องว่างนะคะ วิธีการเขียนสระโอนะคะ อย่าลืมค่ะ เขียนจากหัวด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ รูปที่สองค่ะ ลูกโป่งค่ะ นักเรียนเติมสระโอนะคะ รูปที่สาม ข้าวโพดค่ะ รูปที่สี่ค่ะ โคมไฟ และรูปที่ห้า สิงโตนะคะ ฝึกอ่านค่ะ สะกดนะคะ นักเรียนค่อยๆสะกดค่ะ ตอ แอ งอ แตง มอ โอ โม แตงโม ลอ อู กอ ลูก ปอ โอ งอ โปง ไม้เอก โป่ง ลูกโป่ง ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าว พอ โอ ดอ โพด ข้าวโพด คอ โอ มอ โคม ฟอ ไอ ไฟ โคม ไฟ สออิงอสิงตอโอโต สิงโต นักเรียนจะสังเกตได้ว่าสระโอนะคะ เป็นสระเสียงยาวค่ะ วางอยู่หน้าพยัญชนะต้นนะคะ การเขียนสระโอจะต้องวางอยู่หน้าพยัญชนะต้นค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามค่ะ คำชี้แจงค่ะ ให้นักเรียนคัดคำตามรอยเส้นประคำละสองครั้งนะคะ เรามาฝึกอ่านกันนะคะว่าเขาให้เขียนคำว่าอะไรบ้างนะคะกโอโกกโอโกไม่โทโก้โกโก้นักเรียนคัดสองครั้งค่ะ ตามรอยประนะคะอโอโอไม่โทโอฮโอโฮโอโฮลอโองอโลงไม่เอกโล่งถอโองอโถงโล่งโถงชอโอกอโชคชอโอนอโชนโชคโชนนักเรียนคัดตามรอยประนะคะคำละสองครั้งเดี๋ยวนักเรียนย้อนกลับมาทำทีหลังนะคะ ต่อไปค่ะนักเรียนเปิดหน้าสี่สิบสี่ค่ะคำชี้แจงที่สี่นะคะ ให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์เอกโทนะคะให้คำมีความหมายค่ะนักเรียนต้องฝึกนะคะคำแรกค่ะคุยโม้นะคะนักเรียนเติมไม้โทค่ะเวลาเติมวรรณยุกต์นะคะนักเรียนต้องเติมตรงหางพยัญชนะค่ะให้ตรงกับหางมอม้านะคะคุยโม้จิงโจ้นะคะจิงโจ้จอโอโจไม่เอกโจไม่โทโจ้ค่ะใช้ไม้โทนะคะทางโค้งคอโองอโคงไม่โทโค้งค่ะนักเรียนเติมไม้โทนะคะลูกโป่งปอโองอโป่งไม่เอกโป่งค่ะตะโก้กอโอโกไม่โทโก้ค่ะและใช้ไม้โทนะคะต่อไปค่ะโม่แป้งมอโอโมไม่เอกโม่ไม่โทโมเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้ไม้เอกค่ะเติมไม้เอกให้ตรงกับหางมอม้านะคะหอยโข่งค่ะขอโองอโขงไม่เอกโข่งค่ะเติมไม้เอกให้ตรงกับหางขอไข่ค่ะพะโลลอโอโลไม่โทโลค่ะใช้ไม้โทนะคะโด่งดังดอโองอโดงไม่เอกโด่งต่อไปคำสุดท้ายนะคะโอเออโอโอไม่โทโอนะคะโอเอต่อไปข้อที่ห้านะคะคำชี้แจงค่ะให้นักเรียนเขียนคำสระโอจากภาพแล้วฝึกอ่านค่ะรูปแรกนะคะรูปโบค่ะนักเรียนเขียนคำว่าโบข้างล่างนะคะรูปที่สองค่ะใบโพค่ะนักเรียนเขียนคำว่าโพนะคะรูปที่สามคำว่าโซ่ค่ะรูปที่สี่นะคะคำว่าโอ่งค่ะและรูปสุดท้ายนะคะโถค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนย้อนกลับมาทำทีหลังนะคะ ข้อที่หกค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อเพื่อน ที่ผสมด้วยสระโอมาสองชื่อนะคะ ครูสมมุติให้นะคะ ชื่อเพื่อนในห้องของเรานะคะ อ่ะสมมุติว่าชื่อโต้งก็ได้ค่ะ ตอโองอตงไม่โทโต้งนะคะ นักเรียนลองนึกทบทวนดูค่ะ ในห้องเรานะคะ มีเพื่อนคนไหนใช้ชื่อ มีชื่อเล่นนะคะ ว่าใช้สระโอผสมบ้างนะคะ ผสมบ้างนะคะ ค่ะ นักเรียนลองนึกนะคะ มีอยู่หนึ่งคนค่ะ คุณครูจำได้นะคะ นักเรียนลองนึกดูค่ะ แล้วเขียนด้วยนะคะ ค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ หน้าสี่สิบห้าค่ะ ให้เรียนสรุปความรู้เรื่องสระโอค่ะ สระโอเป็นสระเสียงยาวค่ะ ย่อ อา วอ ยาวนะคะ เขียนไว้หน้าพยัญชนะต้นค่ะนะคะ หอนออาหนาไม่โทหน้าค่ะ อันนี้นะคะจบความรู้เรื่องสระโอค่ะ